สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ บ่ได้เจอกั๋นเมินเลยนะครับ ไปตกป๋า ป๋าก็บ่กิ๋นนะครับ ก็เลยบ่ได้ออกหมายนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อยู่ก๋างแดดนานๆก็บ่ไหวนะครับ ก็เลยบ่ออกหมายนะครับ บ่ได้ไปตกป๋านะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ มีเมนูมานำเสนอนะครับ เมนูเด็ดครับผม นี่เลย วันนี้จะแกงเห็ดตับเต่านะครับ เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดห้านะครับ นี่ ซื้อจากตลาดมานะครับ ขีดละ 20 บาทนะครับ หมดนี่ซื้อมา 160 บาทครับ วันนี้แกงเห็ดห้าแซ่บๆครับ ซดน้ำฮ้อนๆ นี่ มียอดมะเม่า ใส่ยอดมะเม่าตวยนะครับ ยอดมะเม่า แล้วก็อันนี้ใบแมงลักนะครับ ก่อนอื่นต้องเอาเห็ดนะครับ มาหั่นก่อน หั่นหื้อมันพอคำนะครับ เป๋นท่อน เป๋นท่อนพอคำ นี่ เมนูนี้นะครับ ซดน้ำฮ้อนๆนะครับ แกงเห็ดต้องเผ็ดนะครับ แล้วก็เปรี้ยวนะครับ มันจะได้คล่องคอครับท่านผู้ชม นี่ หั่นเห็ดหื้อมันเป๋นท่อนพอคำพอคำนะครับ ส่วนน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวเฮาก้อยมาดูนะครับว่าสูตรน้ำพริกแกงเห็ดนะครับ ของผมจะมีอะหยังพ่องนะครับ เดี๋ยวขอเวลาหั่นเห็ดแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เหมาะแน่นอน ตอนนี้หั่นเห็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่ผักนะครับ เด็ดผักเสร็จเรียบร้อย ใบแมงลักกับใบมะเม่านะครับ นี่ ใบมะเม่ามันจะมีความเปรี้ยวนะครับ มีความเปรี้ยว โอเค มาเริ่มตำน้ำพริกครับ น้ำพริกแกงนะครับ มีพริกนะครับ มีพริกแดงจินดาป่นกับพริกแลงนะครับ พริกแลงหรือว่าพริกสวนนะครับ แล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่กะปินะครับ แล้วก็มีปลาร้าครับผม ผมใจ๊เป๋นฮ้าป๋ากะดีนะครับ ป๋ากะดีเป๋นตั๋วนะครับ มันจะเข้มข้นดีนะครับ โอเค ตำน้ำพริกครับ โอ้โห ใส่พริกไปเยอะๆครับ ใส่พริกไปหลายๆ จะได้แซ่บๆ อ๋อ เริ่มตำน้ำพริก ตำพริก กระเทียม หอมแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวกะปิกับปลาร้าใส่ทีหลังครับผม ปี๋นี้เพิ่งได้กิ๋นนะครับ แก๋งเห็ดห้า ฝนตกติดต่อกั๋น 2-3 วัน เห็ดห้าก็เริ่มออกนะครับ แซ่บแน่นอน ระหว่างตี้ต๋ำน้ำพริกนะครับ ผมก็เอาน้ำนะครับ ใส่หม้อตั้งไฟไว้นะครับ ใส่หม้อแก๋งตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอามะขามเปียกนะครับ ลงไปใส่ก่อนนะครับ ว่าแล้วก็เอามะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม เมนูนี้ต้องเผ็ดๆ แล้วก็เปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวนิดๆ โอเค โอ้ น้ำหม้อแก๋งเดือดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเห็ดนะครับ ลงไปต้มก่อนเลยนะครับ เอาเห็ดใส่ไปก่อน เต็มหม้ออีกแล้วครับท่านผู้ชม เต็มหม้ออีกแล้ว โอเค นี่ เสร็จแล้วก็มาตำน้ำพริกต่อ พริกเกือบได้ที่แล้วครับผม ตอนนี้พริก หอมแดง กระเทียมนะครับ เริ่มละเอียดละ ต่อไปก็เอาปลาร้านะครับ นี่ หาปลากระดี่เป๋นตั๋วนะครับ ใส่ไป เสร็จแล้วก็โขลกต่อ น้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งหื้อเห็ดมันใก้สุกนะครับ เดี๋ยวก็เอาน้ำพริกลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่ซุปไก่คนอร์นะครับ ถ้ามันจ๋างเค็มก็ใส่เกลือนะครับ เหมาะแน่นอน ต้มเห็ดไปใก้สุกแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะเอาพริกแก๋งนะครับ ลงไปเลยนะครับ ใส่พริกแกงเข้าไป แก๋งเห็ดห้า แก๋งเห็ดห้า เห็ดห้าหัวปี๋ ออกใหม่ๆ เสร็จแล้วตามด้วยซุปไก่คนอร์ ใส่ไปหมดก้อนเลยครับ ใส่ไปหนึ่งก้อนนะครับ คิดว่าน่าจะจ๋างเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อายิโนะโมโตะ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้ ของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว กลิ่นโชยขึ้นมา อ่ะ ลองชิม โอ้ สุดแซ่บ แซ่บขนาด แซ่บขนาด โอเค ต่อไป นี่เลย ยอดมะเม่านะครับ ยอดมะเม่า ภาคกลางจะฮ้องว่าอะหยังก็บ่ฮู้นะครับ น่าจะยอดเม่านะครับ น่าจะยอดเม่า เพิ่มความเปรี้ยว แล้วก็น้ำแกงมันจะนัวนะครับ ใส่ยอดมะเม่านี่นะครับ โอเค รอหื้อยอดมะเม่าทำงานแป๊บหนึ่ง แล้วมาชิมกั๋นใหม่ ต๋อนนี้หม้อแก๋งเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดครับ เห็ดน่าจะสุกละนะครับ เดี๋ยวมาชิมกั๋น ทำไปชิมไป ทำไปชิมไป ปรุงรสไป จ๋นหื้อมันถูกปาก แซ่บขนาดท่านผู้ชม น่าจะได้ที่ละ สุดท้าย ท้ายสุด นี่เลย ใบก้อมก้อ หรือว่าใบแมงลัก ใส่ไปเยอะๆ เข้มข้น เข้มข้น โอเค ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลย เป๋นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวตักใส่ถุงนะครับ เสร็จแล้วเอาไปกิ๋นกับน้ำมะตูมจวดๆ ชิม ชิมเห็ด ชิมเห็ด โอ้ โอ้ มือสั่น มือสั่น ฮ้อน เห็ดกรอบๆ รสชาติโอเค ถูกปากครับผม เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย พี่ปาล์มชิมไหม
เออ
ไม่เอา ชิมไหม
ชิม นิดเดียว
อ่ะ ร้อนอยู่ มาถือเอง เดี๋ยวให้พี่ปาล์มชิม ร้อนอยู่นะ เป่าก่อน เดี๋ยวลวกปาก <laughs> เป็นไงร้อน เผ็ด
เปรี้ยว อร่อยมาก
อร่อย โอเค เดี๋ยวตักใส่ถุงไปกินกับน้ำมะตูมเย็นๆท่านผู้ชม ตอนนี้แกงเห็ดก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วผมก็ตักใส่ถุงนะครับ1ถุงนะครับเดี๋ยวไปกินกับน้ำมะตูมเย็นๆนะครับ ทางนี้ก็เจอิบกำลังจะทอดตับหมูนะครับ มักตับหมูนะครับนี่ ทอดตับให้ ลูกๆนะครับ โอเค ส่วนผมไปจวดๆดีกว่า เปิดตู้เย็น แช่เย็นไว้ละแช่เย็นไว้ละ นี่ โอ้โห เหมาะแน่นอน ไปร้านประจำไปร้านประจำ บรรยากาศช่วงเย็นครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ ลดลงพ่องนะครับเริ่มเย็นมาแล้ว ตอนกลางวันโคตรร้อนเลยครับท่านผู้ชม ไปร้านประจำครับไปร้านประจำ นี่มาถึงเรียบร้อยครับผมร้านประจำนะครับร้านอุยคำ BK นะครับ <laughs> นี่ครับ
น้ำผึ้งเหรอ
อันนี้ เมนูเด็ดอันนี้เมนูเด็ด
อะไรอ่ะ
แกงเห็ดห้า วันนี้สมาชิกยังมาครับ ทุกทีจะนั่งกันเต็มนี่จะนั่งกันเต็มนี่ <laughs> เขามาดึกเลย
กินนี่เหรอ
วันนี้จะกินอันนี้เย็นๆนี่ น้ำเย็นๆ
ปิดประตูทั้งวันมันเป็นไรเนี่ย
โอ้หอมหอม มาพ่อแม่พี่น้อง ตะวันกลับแก้วละตะวันบกลับละตะวันตกดินเรียบร้อย น้ำลายไหล แกงเห็ดห้ากับน้ำมะตูมเย็นๆ มันสุดยอดมันสุดยอด
ผัดเผ็ด
อันนี้อันอย่างเอ้ย
ผัดเผ็ดปลาดุกอันนี้
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดปลาดุกผัดพริกแกง
อ่ะชิม ปลาดุกผัดพริกแกง ของอุ้ยคำ มันต้องกินก็เข้าห้องหุงมันอ่ะ
แต่เจ้ากินก็เข้าโหงนะกะ เราอ่อนมันกินมันน่ากะ ปลาดุกสามตัว
อันเนี้ย อุ้ยคำจิ้มอ่ะ
จิ้ม
เมื่อมันฮ้อนๆเนี่ย ใส่ยอดมะเม่าตัวใส่ก้อมก่อไปตัว มะ
เหมาะเหมาะ ไว้
อะไรแซ่บอ่ะ เหมาะขนาด แกงเห็ดห้า ฟังสดเสียงน้ำแกงเด้อ
โอ้เหมาะ
เข้มข้น
นี่ไม่ต้องหรอ
อันปุ้นเมนูอย่างเนี้ย
แกงหอยเจ้า
แกงหอยป้าซะเมนูแต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้น
ก็เดี๋ยวมีแกงแซ่บนะ
ฮะแกงผักแซ่วใส่ปลาแห้งแหมป่าท้อ
ตั้งไว้ให้ละ
จวดๆดีกว่า
กินนี่ก่อน
แหมหนึ่งบก แล้วก็จะล่ำลากันแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่เมืองนะครับ
แกงผัก แซ่บผักเซ้งให้อัน <laughs> คุณบอลน้ำมันกิน
มันร้ายกาจมันร้ายกาจ โอเคคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะไปตกป่าแล้วครับ <laughs> อยู่บ่ได้ละมามีคลิปตกป่าลง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม